เอเซนส์หอมๆเขาจะหอมแบบไม่ได้เป็นยานะกลิ่นเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางนะคะเพราะว่าช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะแม่ออยเจอปัญหาผมร่วงหนักมากๆเลยค่ะ ก็เลยต้องตัดผมนะคะจากเป็นสาวผมยาวเป็นกลายเป็นสาวผมสั้นก็แอบเสียดายน้องผมเหมือนกันนะคะแต่ก็คิดว่าไม่เป็นไรเป็นช่วงเวลาในการดูแลรักษาหนังศีรษะแล้วก็เส้นผมของเราให้กลับมาสุขภาพดีได้เหมือนเดิมนะวันนี้นะคะแม่ออยก็เลยจะมาแชร์รูทีนการรักษาผมร่วงผมบางฉบับแม่บ้านญี่ปุ่นกันค่ะจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองนะก็คิดว่าค่อนข้างจะ healthy อยู่นะคะเพราะว่าเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งในเรื่องการนอนนะคะก็นอนในช่วงที่ growth hormone ของเราทำงานค่ะอีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องอาหารการกินก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะดูแลอาหารการกินของเราให้ครบนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นอาหารสุขภาพอยู่แล้วแต่ก็ยังทำให้เกิดปัญหาผมร่วงผมบางได้ค่ะปัญหาผมร่วงผมบางของเรานะคะอาจจะเกิดมาจากปัญหาอายุของเราที่เพิ่มมากขึ้นค่ะโดยเฉพาะนะคะคุณผู้หญิงเนี่ยพอเราอายุ 30 ขึ้นนะคะฮอร์โมนเพศหญิงของเราก็จะค่อยๆลดลงค่ะและอีกอย่างหนึ่งแม่ออยก็ทานยาฮอร์โมนด้วยสำหรับบางคนนะคะก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาผมร่วงผมบางได้ค่ะสุดท้ายนะคะแม่ออยก็เลยไปเจอตัวช่วยสำคัญในการกู้วิกฤตผมร่วงผมบางของแม่ออยได้ค่ะวันนี้แม่ออยก็เลยอยากจะมาแนะนำนะคะ Essence NEWMO ตัวนี้ค่ะ Essence NEWMO นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวยอดฮิตจากประเทศญี่ปุ่นในการดูแลรักษาผมร่วงผมบางค่ะ NEWMO เป็นเอเซนส์ปลูกผมและก็บำรุงเส้นผมที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่นและขายดีมียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะในหมวดผลิตภัณฑ์น้ำยาปลูกผมและผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมติดต่อกันถึง2ปีเลยค่ะ NEWMO เป็นสินค้าที่ผลิตในญี่ปุ่นนะคะเป็นเอเซนส์บำรุงผมที่ช่วยบำรุงหนังศีรษะและเส้นผมลดอาการหลุดร่วงกระตุ้นรากผมใหม่และยังช่วยเสริมความแข็งแรงให้กับเส้นผม แต่ถึงเราจะไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเส้นผมนะคะเราก็สามารถใช้ NEWMO ตัวนี้ได้เพราะเอเซนส์ตัวนี้เราสามารถใช้เป็นสารอาหารบำรุงเส้นผมของเราช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของหนังศีรษะและก็เส้นผมของเราได้ด้วยค่ะซึ่งส่วนประกอบสำคัญนะคะใน Essence NEWMO ตัวนี้ก็คือสาร HGP Hair Growth Peptide ค่ะการคิดค้นแล้วก็พัฒนาสาร HGP ตัวนี้นะคะเกิดมาจากการช่างสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามสไตล์ชาวญี่ปุ่นค่ะว่าทำไมไข่หนึ่งใบนะคะที่ให้ความอบอุ่นเพียงแค่ 21 วันเท่านั้นเนี่ยสามารถฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบขนปุกปุยได้ค่ะ และจากการตั้งคำถามนะคะว่าทำไมบริษัทฟาร์มาฟู้ดเกียวโตก็เลยได้ทำการคิดค้นวิจัยพัฒนาสารสกัดจากไข่แดงจนได้สาร HGP ขึ้นมาค่ะ และตัวสาร HGP ตัวนี้นะคะได้ทำการจดลิขสิทธิ์ไปแล้วถึง 4 ประเทศค่ะ ก็คือญี่ปุ่น อเมริกา จีน และก็เกาหลีใต้ค่ะ
สาร HGP ที่สกัดจากไข่แดงนะคะ มีส่วนช่วยให้เกิดการสร้างเส้นเลือดใหม่บริเวณรากผม ช่วยปรับปรุงการไหลเวียนให้รากผมแข็งแรงขึ้น พร้อมส่งสารอาหารไปเลี้ยงดูเส้นผมให้เจริญเติบโตอย่างมีประสิทธิภาพ ลดผมร่วงและผมดูหนาขึ้นด้วยค่ะ นอกจากจะมีสาร HGP ที่สกัดจากไข่แดงแล้วนะคะ ยังมีสารต่างๆ ที่สกัดจากพืชพันธุ์ธรรมชาติถึงอีก 28 ชนิด เพื่อบำรุงและฟื้นฟูหนังศีรษะให้กลับสู่สมดุลที่แข็งแรงค่ะ นอกจากนี้นะคะ นิวโมยังอ่อนโยน ปราศจากสารเติมแต่งที่ก่อให้เกิดอาการระคายเคือง 6 ชนิด ได้แก่ พาราเบน น้ำหอมสังเคราะห์ mineral oil สีสังเคราะห์ ซิลิโคน และสารดูดซับรังสี UV และนี่นะคะก็คือผลการทดสอบการใช้สาร HGP ในกลุ่มผู้หญิงที่มีปัญหาเส้นผม อายุเฉลี่ย 40 ปีนะ จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงได้อย่างชัดเจนในระยะเวลา 24 สัปดาห์ ผมเส้นหนาขึ้น ผมร่วงน้อยลง บริเวณแนวแสกผมมีปริมาณเส้นผมหนาแน่นขึ้นค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะคะที่แม่ออยปรับก็คือการสระผมของเราค่ะแม่ออยก็ไป research นะคะไปหาข้อมูลว่าคนญี่ปุ่นกูรูญี่ปุ่นเนี่ยนะคะที่เขาแนะนำกันในเรื่องเกี่ยวกับการสระผมเนี่ยเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่นะคะประมาณ 80% สระผมผิดมาตลอดค่ะวันนี้แม่ออยก็เลยจะมาแชร์การสระผมฉบับคนญี่ปุ่นที่ทำให้หนังศีรษะของเราสะอาดล้ำลึกนะคะป้องกันผมร่วงนะคะผมบางแล้วก็ทำให้ผมใหม่ของเราขึ้นได้อย่างแข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะก็เป็นการหวีผมก่อนสระค่ะ ขั้นตอนนี้เป็นการเตรียมผมนะคะ ก่อนที่เราจะสระผม เพื่อที่จะกำจัดฝุ่นลดการพันของเส้นผม ขจัดความมันและสิ่งสกปรกออกจากหนังศีรษะ และยังช่วยกระตุ้นหนังศีรษะและการไหลเวียนของเส้นเลือดด้วยค่ะ ขั้นตอนที่ 2 เป็นการล้างหนังศีรษะด้วยน้ำอุ่นประมาณ 38 องศาหรือต่ำกว่านั้น โดยผู้เชี่ยวชาญด้านเส้นผมทางญี่ปุ่นแนะนำเอาไว้ว่า ขั้นตอนนี้จะช่วยขจัดสิ่งสกปรกและไขมันส่วนเกินได้ถึง 80% และช่วยกระจายความชุ่มชื้นสู่เส้นผม เราอาจจะใช้ปลายนิ้วนวดบริเวณหนังศีรษะประมาณ 30-60 วินาที ถ้าเราทำขั้นตอนนี้ได้ดี จะทำให้การใช้แชมพูน้อยลงลดภาระของเส้นผมด้วยค่ะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ แม่ออยใช้แชมพูช่วยลดผมร่วงของ NEWMO ค่ะ แน่นอนว่าในแชมพู NEWMO ก็ยังมีสาร HGP ผสมอยู่ด้วยเช่นกัน แต่ที่น่าสนใจก็คือสารพิวซีเรีย AMC ซึ่งเป็นสารที่คิดค้นเพื่อทำหน้าที่ลดรังแคและความคัน จึงช่วยให้แก้ปัญหาผมได้ครบมิติยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่ 3 เป็นการสระผมรอบแรกค่ะ เน้นการทำความสะอาดเส้นผม โดยกูรูชาวญี่ปุ่นแนะนำให้เราตีฟองบนฝ่ามือก่อน หรืออาจจะใช้ตาข่ายตีฟองจนเกิดฟอง แล้วนำมาชโลมลงบนปลายผม แล้วตวัดขึ้นค่อยๆตีฟองค่ะ ไม่แนะนำให้เทหรือโปะแชมพูลงบนหนังศีรษะโดยตรงนะคะ เพราะถ้าเราล้างไม่หมด ตัวแชมพูจะไปค้างบริเวณหนังศีรษะ และทำให้เกิดการอุดตัน ก็เป็นสาเหตุทำให้ผมของเราหลุดร่วงได้เช่นกันค่ะ ที่สำคัญเราจะไม่ใช้เล็บเกาหนังศีรษะ เพราะจะทำให้หนังศีรษะของเราอักเสบ เป็นสาเหตุให้ผมของเราหลุดร่วงได้เช่นกันค่ะ เราอาจจะใช้ขั้นตอนนี้ในการนวดบริเวณขอบหน้าผาก หรือขอบบริเวณด้านหลังเพื่อทำความสะอาดเครื่องสำอางที่ตกค้างอยู่ค่ะ ขั้นตอนที่ 4 เป็นการสระผมรอบที่ 2 ค่ะ เน้นการทำความสะอาดหนังศีรษะ เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆ ตอนสระเราก็ทำเหมือนกับขั้นตอนแรก จะสังเกตได้ว่าฟองจะค่อนข้างเยอะค่ะ เพราะเราได้ทำความสะอาดไปแล้ว1รอบ ขั้นตอนนี้จะเน้นการทำความสะอาดหนังศีรษะ โดยเราจะใช้ปลายนิ้วสอดเข้าไป และทำการนวดบนบริเวณหนังศีรษะ จากด้านล่างขึ้นไปด้านบน ค่อยๆนวดบนเบาๆนะคะทำแบบเดียวกันทั้งบริเวณด้านหน้า ด้านข้าง และก็ด้านหลังค่ะ โดยผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเส้นผมญี่ปุ่นบอกว่าจริงๆแล้วการสระผมของเราให้เรามี mindset ว่าไม่ใช่การทำความสะอาดเส้นผม แต่เป็นการทำความสะอาดหนังศีรษะ เน้นการนวดหนังศีรษะให้มีความสะอาดล้ำลึก ทำให้เลือดไหลเวียนดี เส้นผมของเราก็จะแข็งแรงหลุดร่วงได้ยากค่ะ ขั้นตอนการล้างออกก็สำคัญค่ะ ต้องทำการล้างให้สะอาดอย่าให้แชมพูตกค้าง อาจใช้เวลาประมาณ 2 เท่าที่ทำการนวดหนังศีรษะ ถ้าเราก้มหน้าล้างให้ระวังบริเวณด้านหน้าจะมีแชมพูตกค้างได้ง่าย แต่ถ้าเงยหน้าล้างบริเวณท้ายทอยจะเป็นส่วนที่มีแชมพูตกค้างได้เยอะเช่นกัน เราอาจจะใช้วิธีการเอียงคอช่วยและใช้นิ้วสอดเข้าไป นวดบริเวณด้านใน และนวดบนบริเวณหนังศีรษะให้สะอาดมาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ ขั้นตอนที่ 5 การใช้ครีมนวดหรือทรีทเมนต์ ทำการบีบน้ำส่วนเกินตรงบริเวณปลายผมออกไปก่อน แล้วทำการชโลมทรีทเมนต์หรือครีมนวด แค่บริเวณตรงกลางจนถึงปลายผมเท่านั้นนะคะ ไม่บกครีมนวดลงบนหนังศีรษะโดยตรง เพราะถ้าเราล้างไม่สะอาดก็จะทำให้อุดตันเกิดปัญหาผมร่วงได้เช่นกันค่ะ ตัวครีมนวดหรือทรีทเมนต์แล้วก็ใช้มือสางหรืออาจจะใช้หวีซี่ห่างๆเพื่อทำให้ตัว product กระจายตัวได้ดีไปยังเส้นผมเสร็จแล้วเราก็ทำการล้างผมให้สะอาดโดยใช้ปลายนิ้วมือนวดบริเวณหนังศีรษะด้วยนะคะ เพื่อจะทำให้หนังศีรษะของเราล้างสะอาดขึ้นค่ะ
Sing, won't you sing with me? Leave everything for me. Stay the night, oh, miss your flight.
ใช้ลมเย็นนะคะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวที่ความร้อนพอดีกับหนังศีรษะของเรานะคะ ดู
ถ้าเราเป่าด้วยความร้อนสักเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะปิดด้วยการเป่าด้วยความเย็นนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็เป่าให้แห้งประมาณสัก 70-80% นะ เดี๋ยวเราก็จะมาลงเอเซนส์กันค่ะ จากที่เราเตรียมหนังศีรษะของเราสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็เป็นขั้นตอนสำคัญในการที่เราจะบำรุงหนังศีรษะของเราให้มีสุขภาพดี ป้องกันการหลุดร่วงนะคะ ตัวนี้อาจจะใช้หลังจากที่เราสระผมทำความสะอาดเส้นผม หรือไม่ก็ก่อนที่เราจะจัดแต่งทรงผมของเราก็ได้ค่ะ จะให้ดูนะคะว่าการฉีดและความแรงของหัวฉีดของ NEWMO เนี่ยจะตรงเป้ามากๆ ไม่ฟุ้งกระจายทำให้ใช้งานง่าย และดูเนื้อเอเซนส์นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นน้ำใสๆ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ น่าใช้ แล้วก็เนื้อบางเบาค่ะ ส่วนวิธีใช้ Essence NEWMO ตัวนี้นะคะ เราต้องการที่จะบำรุงหนังศีรษะของเราให้มีสุขภาพที่ดีแข็งแรงนะคะ พร้อมที่จะสร้างเส้นผมใหม่ที่มีสุขภาพดีของเรา เราก็เลยจะต้องทำการแหวกนะคะ แหวกเส้นผมของเราเนี่ย แล้วเราก็จะทำการฉีดลงไป ซึ่ง NEWMO ในการฉีดนี้ก็จะใช้ประมาณ 17-18 พุชนะคะ ฉีดให้ทั่วหนังศีรษะของเราเลยพอเราฉีดเสร็จนะคะ เราก็อาจจะทำการนวดหนังศีรษะของเรานะคะ เพื่อให้ตัวเนื้อเอเซนส์เนี่ยสามารถซึมลงไปในหนังศีรษะได้ดีนะคะ ถ้าเราฉีดลงไปอย่างนี้นะคะ มันก็จะไหลเยิ้มลงมาอย่างนี้ได้ ก็น่าจะค่อยๆฉีดไปนะ แล้วก็ทำการนวดวนบริเวณหนังศีรษะค่ะ แบบนี้เพื่อให้เอเซนส์ของเขาซึมลงไปนะ ก็จะชอบนวดแบบขยับหนังหัวอย่างนี้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก1 เซนนะคะ ค่อยๆนวดวนแบบนี้ไป ถ้าสังเกตเนี่ยพอเราฉีดลงไปมันก็จะเป็นแบบเอเซนส์หอมๆเขาจะหอมแบบ ไม่ได้เป็นยานะกลิ่นเขาก็จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆเนี่ยแม่ก็ฉีดไปประมาณ 17-18 พุชแล้วนะตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำการ นวดหนังศีรษะกันนะ ก็อาจจะนวดใช้วิธีง่ายๆนะคะ นวดวนแบบนี้ไปก็ได้ อาจจะเห็นแบบต้องเถิกๆตรงนี้หน่อยนะ พอเราได้นวดหนังศีรษะเรานะ ก็กลิ่นหอมอ่อนๆของเอเซนส์ตัวนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกแบบผ่อนคลายหนังศีรษะได้ดีด้วย โอเค พอเราเสร็จอย่างนี้นะ เห็นไหมแป๊บเดียวแม่ออยนวดแป๊บเดียวเนี่ยมันแห้งแล้ว พอเรา ลงเอเซนส์อันนี้เสร็จสังเกตได้ว่าผมเราจะรู้สึกมี volume มากขึ้นอะตรงโคนมันจะยกขึ้นนะคะ ตอนนี้ที่
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me.
I need you more, need you here, more than I would like to admit.
หลังจากที่แม่ออยไปเซ็ตผมมานิดหน่อยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ตรงปลายเขาฟูเท่าไหร่นะ ก็จะได้ประมาณนี้ หลังจากที่แม่ออยได้ลองใช้นะคะ NEWMO ตัวนี้มาประมาณ 1 เดือน ชอบที่ตัวนี้ เนื้อของเขาบางเบาค่ะ เราใช้งานได้ง่าย แล้วก็ผมของเราไม่เหนียวนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย และเอเซนส์ตัวนี้นะคะค่อนข้างอ่อนโยนค่ะ เราสามารถใช้ได้ทุกวัน อีกอย่างนะพอเราใช้เอเซนส์ตัวนี้นะคะ ผมของเราจะดูมี volume มากขึ้นด้วยค่ะ ผลลัพธ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลังจากที่ได้ลองใช้ Essence NEWMO ตัวนี้ก็คือผมร่วงลดลงมากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกได้เลยนะคะว่าหนังศีรษะกับผมของเรานะคะ รู้สึกแข็งแรงมากขึ้นค่ะ เนี่ยจากเมื่อก่อนนะคะ ตอนแม่ออยจับผมอย่างเงี้ยเมื่อก่อนผมก็จะร่วงติดมือด้วยค่ะ ตอนนี้ก็จะไม่มีผมร่วงติดมือแล้วนะคะ รู้สึกว่าความหนาของเส้นผมของเรานะคะ จะหนาขึ้นด้วย พอหนังศีรษะแล้วก็ผมของเรานะคะ มีสุขภาพดีมากขึ้น ผมของเราร่วงลดน้อยลงมากๆเนี่ยนะคะ วงจรความวิตกกังวลต่างๆ ก็เริ่มหายไปค่ะ เริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เริ่มสนุกกับการทำทรงผมต่างๆ มากขึ้นค่ะ แต่ที่สำคัญมากๆนะคะแม่ออยก็อยากจะดอกจันเอาไว้ดวงโตๆเลยนะคะว่าการใช้ผลิตภัณฑ์ใดๆที่เกี่ยวกับเส้นผมนะคะ เราต้องใช้เวลาต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ เราไม่สามารถเห็นผลได้ภายใน 3 วันหรือ 7 วันค่ะ เราต้องบำรุงต่อเนื่องนะคะ ประมาณ 3 เดือนถึง 6 เดือนนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสาเหตุปัจจัยและก็ความรุนแรงของแต่ละบุคคลด้วยค่ะ ใครสนใจ Essence NEWMO ตัวนี้นะคะ ไม่ต้อง inbox หรือ pre-order มาถึงญี่ปุ่นให้ลำบากกันแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้ NEWMO เขามีร้านค้าอยู่ที่เมืองไทยแล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อกันได้ง่ายๆ ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะแม่ออยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างนี้ค่ะ ใครสนใจก็เข้าไปดูกันได้นะคะ
ระวังนิดนึงนะคะ เวลาเราจะเลือกหรือสั่งซื้อสินค้า ให้ระวังของปลอมหรือร้านปลอม ให้เราเลือกร้านที่เป็น Official Store เท่านั้นนะคะ แล้วร้านที่เป็นตัวแทนจำหน่ายก็คือ Asian Bridge เจ้าเดียวเท่านั้นค่ะ ลองอ่านรีวิวและเช็คหน้าร้านก่อนซื้อ ต้องเป็นร้านแนะนำเท่านั้นนะคะ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครก็ตามที่มีปัญหาเดียวกันกับแม่ออยนะคะ ผมร่วงผมบาง ผมขี้น้อยใจอย่างเรานะ ก็ถ้าใครสนใจ Essence NEWMO ก็สามารถไปดูรายละเอียดใน description box ได้ค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้แม่ออยด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Wanna be free of this heart, yeah. Wanna feel your arms around me. I need you more, need you here, more than I would like to admit. Let's forget about tomorrow, yeah.